เอากูให้
เอามาดำหาเลยกูเล่นไม่เป็น
กูใจดีกูให้
กูเล่นไม่เป็น
ตังกูเยอะ
กูเล่นไม่เป็น
เงินนะ เดี๋ยวล้วงกระเป๋าโดเรมอนแป๊บ เจอแล้ว แล้วกูจะซื้อที่ไหนล่ะเนี่ย
มาแล้วจ้า
เฮ้ โชว์ของตกใจอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ปืนนะโอ้ P90 หรือสไนหรือปืนพกหรือเกาะดี กูเลือกไม่ถูกเลยหรือลูกซองดียิงยัดแม่งเลย
เพื่อนกูฝากซื้อถูเพื่อช้าหน่อย
โอ้นายเกฟดีไหม หรือระเบิดแฟลช อ๋อนี่แหละปืนเทพกู P90 งั้นกูเอา P90 จ้ะ
เอาเงินมาของไป
อ่ะ
กูไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้โห
โชคดีนะไอ้ไก่
มึงกินลอกกูด้วยยิงแม่งสักทีดีไหมเนี่ย แต่ว่าปืนนี้มันใช้ยังไงหรือว่าอย่างนี้และปืนนี้ลูกมันจะออกทางไหนวะเนี่ยหรือว่าอย่างนี้มาโชว์ของกันหน่อย โชว์เทพโดดหลบมา เงือนอนได้ไงกูนึกว่าเดอะแมทริก ปาสโมกปิดทางนี่ ดันเข้าไปเลยกูอะไรล่ะไปเพื่อนไปเพื่อนดันบีดันบีเร็ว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  go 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 มาแล้ว
กำลังตามกำลังตามกำลัง ตาม
มันมาผู้เดียวมึงกลัวเห็ดยังเนี่ยยิงไกลเลย
เออ เออ เออ
โจโจ
แค่คิดกูกระเทพแล้ว
มา เอาละเว้ยเอ้ยทำไมวิ่งเหนื่อยอ๋อเชือกรองเท้าหลุดโธ่
ไปเพื่อนเดี๋ยวกูวิ่งบีเอง อ๋อ
แค่นี้
อะไรมึงเนี่ยฟันแม่งเลย
อะ กำลังจะบอกว่ามีสไนยิงปะโธ่เฮ้ยกูได้สไนแล้วนี่ละปืนเทพ กูไปแล้ว ตามแผนปาสโมกปิดทางนี่แน่ เพื่อนดันบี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  มึงมากูกดให้หมดแม็กเลยนี่เนี่ยนี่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 ไอ้จอนไปส่องวินโดว์ไป
เดี๋ยวกูไปวางระเบิดแล้ว
นี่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 โว้ย
เสียงอะไรอยู่ข้างหูกูเนี่ย <laughs> เสร็จกูฟันแม่งเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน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 แม็กหมดชิบหายแล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนแม็กแป๊บ
กูโยนมีดรอแล้ว <laughs> กูสังหารไก่แป๊บ
เสียงขยนแม่งข้างวะเนี่ย
กูนี่แหละ
ดีนะหูกูได้ยินเด้
กูฟันและนะ
กูกำลังจะฟันไก่เลยมึงยิงกูทำไมวะเนี่ย เอ้า sorry เพื่อนกูบ่เห็น